โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมา ให้ดูรูปอ่านี่ฮะแจกลิงก์ไมน์คราฟจุดห้าจุดสามตัวเต็มฮะนี่ ขอบคุณน้อง ชาวเกมเมอร์ทุก ทุกทุกคนนะครับที่กด ไลค์ กดแชร์ให้พี่ ครับขอบคุณจริงๆนะแจกลิงก์ไหมครับสิบห้าจุดหกอันนี้ฮะใช้ในของเขานะฮะนี่ผมก็ไปเอามาครับ เอ่อไปมาจากเฟซเขาครับโอเคผมผมจะให้ ดูเฟซเขานะครับผมโอเคครับนี่ อ่ะผมจะเอาไปใช้เนี่ยโอ้วางลงในกดสีนี้ กดไหมเฮ้ย คนเหลือ ถ้าเราไม่ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับ
สุขสันต์วันคริสต์มาส Merry Christmas โอ้โหโหโห ผมมันจิก
ลา โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ จะไปขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ